ชีวิตพอสครับ พาน้องพอสมาเที่ยวทะเล EP 1นะครับ ก็ แวะร้านก่อนเอาลงมาแล้วเพื่อนจะได้เล่นด้วย แวะร้านก่อนนะครับ ก็ให้ ได้เล่นกันนะครับ เล่นสวนสนุกรอระหว่าง รอกินข้าวนะฮะ นี่ก็พี่ Perfect นะฮะรอสั่งอาหารไปครับ รอข้าวมา รอกับข้าวมานะครับ ก็ เพราะดีนะครับ ที่นี่มีสวนสนุกให้เด็กเล่นด้วยนะครับทำให้เด็ก ได้เล่น รอ พ่อแม่ไม่กวนพ่อแม่นะครับ ในส่วนนี้นะฮะ พานดูน้องด้วยลูก โอ้เริ่มชวนกันเล่นแล้วครับ อ้าวลงเลยลงเลย เริ่มชวน สาวน้อยเล่นแล้วนะฮะตอนนี้ มีเพื่อนแล้วตอนนี้ ก็เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆบรรยากาศรอบๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคลอง ที่ติดปากอ่าวทะเลทะเลก็อยู่ด้านหน้านะครับ อันนี้ก็มีกระชังพวกปลาพวกกุ้งพวกหอยนะฮะ บรรยากาศรอบๆฝนตกตลอดนะฮะฝนตกตลอดทางเลยตอนมานะครับ EP แรกก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็พามากินข้าวนะฮะที่ร้าน นะ พี่พันธุ์ไม่ดูน้องแล้วครับ ตอนนี้ นั่งรอหิวข้าวอย่างเดียวเลยครับ ตอนนี้ใช่ไหม โหหน้ากากใหญ่กว่าหน้าอีกครับตอนนี้ โหดูพอสเล่น <laughs> เล่นไม่เลิกเลยฮะตอนนี้ก็ดีเหมือนกัน รอดูครับว่าจะ เล่นเยอะๆจะได้หิวข้าว กันนะฮะตอนนี้ พอส ลงหันหลังนะครับ ไม่ค่อยจะดื้อเลย3 ขวบพอดีเลยนะครับ ตอนนี้ โอเคครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ เพราะว่าคนถ่ายหิวแล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ คลิปเบื้องหลังนะครับ ก็อาหารมาแล้วนะครับ จะมาอย่างเดียวนะฮะ พานหิวแล้วนะครับ พี่เฟกหิวแล้วตักแล้วครับ ไม่รอแล้วนะ ส่วนพอสนี่ก็เล่นอยู่เหมือนเดิมครับ ไม่ยอม มากินข้าวเลยนะเอาพอสลุกขึ้นลูก โหนอนเล่นแล้วตอนนี้ มากินข้าวเร็วมากินข้าว ไม่ยอมมากินข้าวเลยครับ ก็คลิปนี้ จบเพียงเท่านี้ครับ โอเคฮะอาพันธ์บ๊ายบายหน่อย โอเค ครับสวัสดีครับ